ฉันจะจับลูกวางนี่
กระถางถูก
วางนี่มันวางนี่
ไม่ กระถางถูก
วางนี่ดูก่อนที่ลูก
มันจะหกไปทางนี้ออกออกทางนี้
วางนี่
ขวมต้นไม้ขวม
เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับโอ้
ภาพเสียงชัดมาก
ชัดครับชัดครับโอ้สุดยอดสุดยอดโอเคโอเค วันนี้ถือว่าผ่านเนาะ
เสียดายไม่ได้ซื้อแปดเก้า
วันนี้เอาใหม่ครับอยู่ด้วยกันให้จบคลิปนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับบางท่านก็
มาแล้วครับมาแล้วครับผม
คุณเทียนสะท้อนพร สวัสดีครับ คุณ สุพล
ครับดีป่ะ
บ่ครบ
ขาดจังหวัด หาสี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาสี่บาทก่อน
ใส่ไปเลยที่ว่า
ครบแล้วบ่ครับ มีสี่บาท
เราว่ามีเหรียญด้วยค่ะ
อันไหน
ถ้าจะสั่ง
อืมอันไหนติดตรงไหนติดนี่บ่
น่าถือแหละ มาเอาก็ต้องถูก มาเอาอะไรก็ต้องถูก
ไก่นี่จะทำ ต้อง
คืออะไร
อย่าเพิ่งอาย ขยับมือ
บ่
น่านี่นั่นแม่แม่ที่แม่จันหอมเคยมาขอทุกแสนสี่จะไม่มาขอ
ทูบมาฟังที่เบื้องหน้าทูบให้แม่ฟัง
กินถูกนั่นหรอ
นี่ถูก
มานั่งนี่ไม่แม่
ถูกถูก
เอามา
ไปทางนู้น
ลูกเลยยกขอกระถางทูบหน่อย
ขอกระถางถูกอ๋อ
อมดีๆได้รุดเลย
แม่
นะ
ว่านไปหยิบกล้วยนั่นออกเลย นั่นกล้วยนั่นหยิบออก
เอาไปไกลไกล
แอดอย่าส่งเสียงดังรบกวนแม่ตะเคียนเออ ทุกคนห้ามส่งเสียงดังนะครับนี่ดู เขาบอกมาแล้วคอมเมนต์บอกผมมา
ได้นางร่ำเด้ นางร่ำจะถวายแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
เด้อมารับนางร่ำเด้อกับบ้าน ลูกหลานก็มาหาแล้ว
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ บริแกะนางลำอ๋อบริแกะนางลำนะครับมาช่วยกันแกะช่วยกันแกะนางลำออกหน่อยเร็วสาธุสาธุ สาธุมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว กดบ่ อืม โอ้ย เอฟ ซี วันนี้คนสุรินทร์ทีวีมี เอฟ ซี เนืองแน่น เข้าแล้วเข้าแล้วครับ
อันนี้มีเปลี่ยนเป็นที่ไหม เอาไปไหนที่เอาไปไปก่อนนะ
จ้ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ครับ
มากูเจียกันยังไงจน
ครับ
นางรำกับมา
เอาเด้อสาธุสาธุสาธุ
นางรำกับงามงาม
ต้องอดใจรอนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เด้อ
นิมนต์ค่ะแม่นิมนต์
นิมนต์ครับขอบคุณ
ผลหมากหลากไม้กับมี
รอตัวเดียวตรงๆนะครับ
ชาวยาง เอฟซีมันซื้อมาถวายเลย
แม่แม่แก่นะ แม่แม่แก่
เปลี่ยนที่ไหมแม่
โม่เอานี่ละลูก
มัน
เก็บดอกไม้ใหม่บ่
ลองมองดู
เอากระตาดอกไม้
นางเก็บมาตวัด
นี่ครับเมนบ่เมนตัวนี้บ่ครับ
ใช้กระตาดอกไม้หนูอยู่ใส่
กระตาดอกไม้
โอ้ย ดอกอาทิตย์ชาติวันมีทีมันแกดอกไม้สองคน ดื้อ
ยังไม่ลงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอาไม้เด้อบัดนี้
เห็นไหม
มันถูก
มาแล้วคอมเมนต์บอกผมมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ห้ามส่งเสียงดังนะแอดนะอ่า โอเคครับโอเคครับ
เราต้องปิดตรงนี้
เราต้องปิดกากบาทนี่
ปิดกากบาทไม่ต้องส่งเสียงดัง
ไม่ใช่
ไม่ไม่ควรไม่ต้องควร
มันเป็นเก่าเลยวะ
เนี่ยเนี่ยแต่เคียนผมก็บัง ต้นไม้ไปเรื่อยผมต้องย้ายไปนี้ก่อน
ตรงนี้บ่ได้ย้อนแสงย้อนแสง
ติดแสงกล่องมั่วนะ
ย้อนแสงตรงเต็มๆเลย
มันกล่องกล่องต้องหันหาอยู่ หันหาก็สิได้ ติดกันโอ้โห
มันคือขาดแถหลวงตา
หลวงตาบอกไหม
เอาหลวงตาโอ้ยเกือบลืม สาธุสาธุ อ่ะหลวงตาบอกแล้ว บอกแล้วเด้อแม่ตะเคียนเด้อ
หืม
คัดแล้วนะคัด คัดคัดเป็นอย่างไร
บ่ขาดดอกนะ
นามีมนต์ไหมครับผมสาธุนะ
เปลี่ยนมอง
สาธุสาธุ
เรียนที่ไหม
งาม
โอ้ยที่มา
ไม่ไม่นี่นี่
ปกติบ่ยากเลย
มันแดดห่อนแต่ตาแม่ละเนาะ
เออเปลี่ยนที่นี่มันจะเย็นนะอันนี้ไม่ไม่เปลี่ยนนะ
อืมนั่งนี่นะ เขาเรียกบัญชีแม่ร่างทรง
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้เด้อ เดี๋ยวผมถามให้นะครับ
นั่งทางเดียวกันเด้อฝั่งนู้นมันจะกว่าทางยาก
เลยมาล้างก่อน อ๋อไอ้เพชรจ้ะ อ่าไม่ละเป็นยังไง จะมีแล้วจริงจริง จริงจริง นางรำก็มีมานะ
นางรำก็มีมาแล้วนะครับ
นางรำก็มีมาค่ะนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับมาแล้วครับสาธุสาธุ มาแล้วเด้อ
สาธุ
ตัวเลขได้แน่นอนนะครับ
แล้ว
เอฟ ซี นะครับพิมพ์สาธุกันมาเยอะๆนะครับ
ขอโชคขอลาภ นี่นางรำก็มีมาสวยๆอยากรำจนมือสั่นอยู่นี่ จ้า
อืมเสียงบอกว่าเสียงเบาโอ้มันเสียงแรงไม่ได้นะครับเสียงต้อง เดี๋ยวจะกวนแม่ล่างเนาะ
บ้าน
บ้านก็มีมาค่ะ
บ้าน
โอ้ไปตรงนี้
บ้านให้เอาไว้ตรงนี้เด้อ หันหน้าไปทางไหนเนาะครับ
หันหน้าไปทางไหนคะ
หันหน้าเสียง
เสียงหน่อย
เนาะ
เสียง
เสียง
มีบ้านก็มีนางรำ
บ้านก็มาให้ละครับ
แม่เด้อไว้แม่กินแม่อาบ ให้แม่โชคให้ลาภ
หัวซัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่น ย่างหาอยู่
นี่ผมโย่นี่เอาอันนี้ไปมีศาสตร์ขึ้นนี่เอาเป็นดังครับผม เอาบ่
ไปอยู่สี่นาที
กดหยุดไว้ กดหยุดไป ถ่ายต่อ กดหยุดไว้
เอาเรียนต้นไหนเดียวมาก
โอ้เตรียมปากกาจดไว้เลยบ่ทางพุ่น เตรียมปากกาเขียนเลขไว้เลยเนาะ เดี๋ยวให้แต่แม่ล่างลงมานะครับผู้ชมรับรองว่าได้ตัวเลขแน่นอนเด้ออยู่ด้วยกันนะครับดูด้วยกันให้จบคลิปนี้นะครับ ใคร
เดี๋ยวเขาเขียนบ้านเลขที่แม่บ้านเลขที่หน่อย
บ้านเลขที่น้ำเด้อ อ๋อยกบ้านมาให้คนก่อน
ยกบ้านมาให้แม่ก่อนอ่ะอ่ะช่วยกันยกบ้านก่อนนิดหนึ่งครับ อ่ะช่วยกันยกบ้านเด้อเดี๋ยวเอาศาสตร์ตรงนี้ออกเนาะ เอาศาสตร์ตรงนี้ออกให้ตั้งตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวตั้ง
ขออนุญาตก่อนเด้อ นะครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ด้วยกันนะครับแม่ล่างบอกว่าให้ เอาสารให้ยกสารให้ก่อนนะครับให้ยกสารไปก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ยกสารไปก่อนโฮฮิโฮไหมครับ
ตั้งศาลนะครับ
อ่ะสาธุสาธุนะครับ อ่ะคนเราอ่ะโฮฮิโฮโฮ ฮิโฮฮิโฮฮิ อ่ะโฮฮิโฮฮิโฮฮิ อ่านะครับขึ้นบ้านใหม่ให้แม่ล่างให้แม่นะครับ หันหน้าเฉียงเด้อ
ครับเดี๋ยวผมจะหมุนแล้ว
เอาหมุนครับหมุนครับ
หมุนออกใช่ไหม
หมุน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 รวยด้วยกันนะครับวันนี้ ทางแอดทางช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับมาไลฟ์สดนะครับกับบรรยากาศสดๆครับ
ยังยังยังไม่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 
เอียงมาทางนี้ ขยับ
ขยับอีกนิดนึง
หมุนบัดบัดไม่ พอแล้วยังครับ อ่าโอเคแล้ว
หันมาตรงนี้
โอ้โห เสียงพอดีใครออกไปก่อนถือว่าพลาดนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนเด้อใครออกไปก่อนถือว่าพลาดสาธุสาธุอายุใสอยู่ที่ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ในบ้านนะ
ผมผมว่าผมเอาปากกามาอยู่
สีแดงเหรอ
สีแดง
บัวสีแดง ได้หรอ เราค่อยเขียน ได้เยอะหน่อยเขียนตาม เดี๋ยวผมจะให้
นิมนต์มาค่ะแม่ สาธุลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ แม่ตะเคียนเด้อ แม่เทวีจันหอมบอกง่ายที่หยังตัว ขออันใดก็มาให้
มาทางนี้ครับผม
หันมาทาง
เออเนี่ยให้ตรงกับต้นตะเคียน
หน้า
หน้าหน้าไปทางนู้น
นี่ไงนะ มามาตัดออกใช่ไหม
เอาองค์มาตั้งข้างล่างเนี่ยบน
เสริมหน่อยเสริมหน่อย
เสริมหน่อยเดี๋ยวต้อง
เอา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 องค์น้ำมาใส่น้ำข้างใน
เดี๋ยวตั้งใหม่มั้ง วางไว้ก่อนเดี๋ยวทำใหม่
ถอยมาหนึ่งก่อนพ่อมันจะนั่งนั่งเลยถอยมาหนึ่ง
องค์ไว้ตรงนั้น
ถอยถอยถอย
ทางสูง
เอามาสัก
มันต่ำ
ถอย
ให้มัน
มาทางผมนี่
ไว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 
พอละตรงแล้วค่ะ
ตรงเลยครับโอเค
ตรงแต่เอียง
เอาหนุนเอาหนุนเอา
เขาไม่เสียงมาขุดหลุมทางขุด
ค่ะเชิญค่ะแม่เชิญค่ะ
เอามีดขุดดิ มาแล้วครับ
เชิญค่ะ
<laughs>
เอาองค์ไว้ตรงไหนนะ ไม่องค์น้ำไว้ตรงไหนดิ ตรงไหนดิ
ไปค่ะไปข้างแม่
อ๋อหลีกข้างเพื่อนก่อนหลีกข้างเพื่อนให้เอาเพื่อนเอาของลงก่อนอ่ะ
จ้าแม่
สาธุสาธุสาธุ
เอ้ยสาธุ
อืม
มาขอโชคขอลาภขอโชคได้ลาภเออ
อืม
อู้บ้านแม่ก็งาม
ผู้บ้านงามมีหลีเนาะ
บ้านงามค่ะค่ะอู้
บ้านงามครับ
รอบ้านดูบ้านเลข
บ้านงามค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ดอกไม้มีทางเดียวกันบ่
แบบบ้านงามเฮือนงาม
เอายังขึ้นอีกแน่นอน
พวงมาลัยพวงมาลัย
พวงมาลัยไปหอย
พวงมาลัยอยู่ไหน
พวงมาลัยห้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ผลไม้ก็ขึ้นบ่คะ
พวงมาลัยจากคนนางงามหมดนะ กินเด้อสาธุ
อ้าวขึ้นบ้านแม่ละเด้อแม่ผลหมากหลากใหม่ผลไม้เก้าอย่าง
งามเพ่งนะครับอันนี้
ไม้เก่างามไม่แต่อันเป็นตัวแสบเป็นตัวอร่อยเลย
ขอสองตัวรางนะครับ
ของสองตัวราง
สามเก้าศูนย์หก สามเก้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หก เจ็ดสี่ อ่ะสาธุสาธุสามเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่นะครับคุณผู้ชมเอาอีกครั้งหนึ่งเนาะสามเก้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่นะครับพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
เจ็ดสี่ทีนี้
เอาถาดตังมาให้เนี่ยถาดเงินอยู่หัน
ถาดเงินอยู่ข้างใน
คนชีวิตยกมาทั้งถาดเลยก็ได้ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
อ่ะ เอฟ ซี ช่วยกันพิมพ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วจะลืมนะครับสามเก้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่พิมพ์ไว้ก่อนนะครับพิมพ์ไว้ก่อนเด้อช่วยกันพิมพ์นะครับแล้วจะลืมครับพิมพ์แล้วก็ทำด้วยสาธุสาธุนะครับสามเก้าศูนย์หกแล้วก็หกศูนย์นะครับแล้วก่อนนะพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเนาะสามเก้าหกศูนย์อ่าสามเก้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่โอเคนะครับโอเคครับโอเคครับสามเก้าหกศูนย์
ไว้อยู่กับทะเบียนนะลูกเอานั่นแหละ
อะไรนะครับทะเบียนรถขนมาใช่ไหมครับครับเลขอยู่ที่ทะเบียนรถขนมา
บ้านเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ให้เป็นเลขทะเบียนรถ
อ๋อบ้านเลขที่ให้เกี่ยวกับทะเบียนรถ
สามเก้าศูนย์หกนี่ได้ประกาศ
เมจิกเมจิก
ด้านหลัง
เมจิกเอ้าท่านท่านผู้ใหญ่เขียนเลยครับ
สามเก้าศูนย์หกเขียนแล้ว
นะครับ
นี่นี่
สามเก้า
สามเก้า
เขียนตรงไหน
ตรงเลขสองบ่ครับ
เลขสอง
โอ้นี่เพื่อนให้เขียนในบ้านเลขที่บอก
ครับบ้านเลขที่สามเก้าศูนย์หก
ค่ะสามเก้าศูนย์หก
อ่ะบ้านเลขที่ครับผมสามโอ้เก้าศูนย์หกอ่ะชัดเจนบ้านเลขที่ได้แล้วครับผม
บ้านเลขที่สามเก้าศูนย์หกนะครับ
บ้านเลขที่สามเก้าศูนย์หกได้แล้วครับ
อย่าแต่สามตัวสองตัวใหญ่
สามเก้าศูนย์หก
ขอน้ำแม่เจ้าสามตัว
เขียนตัวเลขแล้ว
ตัวเลขตัวเลข
สองตัวลางนั่น
ขอสองตัวรางนะครับแล้วก็ศูนย์หกแล้วก็เจ็ดสี่
จ้านิมนต์ค่ะพ่อละค่ะแม่จ้า
มามามาบ้านเลยแต่ว่า
อืมนี่นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับผม
มาแล้วนะครับผมตัวเลขนะครับผม
ตัวเลขนะครับ
สิบเจ็ดครับหนึ่งผมที่หกเจ็ดนะครับ
มาแล้วครับ ตัวเลขเด้อพี่น้อง
สามเก้าหกศูนย์
สามเก้า
แล้วก็เจ็ดสี่
หกศูนย์
เจ็ดสี่นะครับผม
ศูนย์เจ็ดสี่
จ้าจ้าจ้าแม่เด้อแม่ที่ตามเลยค่ะ จ้า
ครับ ตามนั้นใช่ไหมครับ เลขตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม